อัปเดตฝนฟ้าอากาศภาคอีสานประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีเมฆบางส่วน จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ลมตะวันออกความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักปกคลุมพื้นที่อำเภอสังคม โพธิ์ตาก ศรีเชียงใหม่ ท่าบ่อเมือง จังหวัดหนองคาย นายูง น้ำโส บ้านผือ น้ำโสม บ้านผือ จังหวัดอุดรธานี คอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ภูเวียง จังหวัดขอนแก่น วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม วิเชียรบุรี ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพทารักษ์ ด่านขุนทด โนนไทย โค้งสีคิ้ว สูงเนิน เมืองปากช่อง ปักธงชัย ขามทะเลสอ จังหวัดโคราช เรดาร์ที่สองตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนบริเวณอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ชุมพลบุรี ศีขรภูมิ สำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอน้ำยืน บุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอนาจะหรวย จังหวัดอุบลราชธานี คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ